เอางี้นะถ้าคุณเคยอยู่เกาหลีคือไม่ต้องอยู่ก็ได้มั้งคุณอาจจะต้องรู้จักเมนูนี้
คุณ อย่าบอกนะว่าเปิดโปรพบนางโมรา
โอ้ให้ตายที่เจอพระเจ้าตาตั้งหากจะบ้าหรือไงคุณวอนบินนี่คือเมนูหมูผัดซอสบูลโกกิ
คือพูดคำว่าโกรธเจ็บโกกลิ้นมาก
ใส่น้ำมันลงไป
ดีเซลหรือเบนซินล่ะ
น้ำมันพืชก็พอมั้ง ใส่หอมใหญ่ที่หั่นจนเล็กตาม
ผัด
step หนึ่งสองสามคอสามชั้นสันในสไลด์พูดมาไม่ใช้ฉันใช้สันนอก
สัน ที่ คือแล้วแกจะพูดเพื่ออะไรหรอ
ก็พูดให้แกถามยังไงล่ะ ผัดหมูได้ประมาณหนึ่งฉันก็จะใส่ซอสบูลโกกิ เจ็บโกกลิ้นอีกแล้ว ใส่ลงไปแบบโอ้ฉ่ำไปเลยค่ะ
คือชอบกินแบบฉ่ำ
ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจมันพรวดลงไปเอง แต่อัตราส่วนเขามีบอกบนขวดเรียบร้อย คือถ้าคุณอ่านฉลากบ้างคุณก็จะรู้งาขาวต้นหอมอย่าให้ขาด
คือถ้าไม่ขาดก็คือต้องใส่ทั้งต้นแล้วไหมต้นหอมอะ
เออช่างมันเถอะต้นหอมหั่นให้ขาด
แค่นี้พอใจแล้วใช่ไหม
เอาล่ะผัดตาม step หนึ่งสองสามสี่ห้าปิดไฟได้ ตักราดบนข้าวสวยร้อนๆเทราดลงไปเลยก็ได้แล้วแต่
หรือจะ
อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะ ทุกอย่างดูดีขึ้นได้เมื่อมีงาขาวกับต้นหอมซอย แต่เวลากินปิดเออแล้วก็เปิดซอสบูโกกิพิกัดอยู่ในตะกร้านะคะ สามารถกดดูตอนนี้ได้เลยเออกดดูแล้วก็กดซื้อด้วยวิธีการกินนะคะ
ด้วย
ก็ตักขึ้นมาแล้วก็ใส่ปากอีกเหรอต้องบอกอีกเหรอเนี่ย
ต้องบอก